หลุดยัง เริ่มโล โอ้ตัวดีมาก ผมผมขอวัดหน่อย ไปครับผม เออโอเค บรรยากาศเล่นรอบกองไฟนะครับใกล้สองสามทุ่มแล้ว นี่ ว่าไงเด็กๆมันไหมเด็กๆมันไหมต้มยำด้วยยอดครับ แหม ต้มยำ
แม่ยายขี้เมา
นี่มา ไม่เป็นไรแม่มีความสุขมีความสุขเน่
ขายดิ้นแล้วเนี่ย
นี่ครับ
เลยไม่กี่กิโล
นาตุเผาปลา ล็อกกระโดน้อยให้เรากินนะครับตอนนี้เวลาบ่ายสามเอ้ยบ่ายสี่โมงเย็นนี่ครับ
ไม่มา
นี่ส้มตำหอยได้หอยก็นี่นะ นะครับแล้วก็ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาครับหมายธรรมชาติทุกท่านนะครับมาอยู่กับผมนักปอนหมายธรรมชาติอีกแล้ว เราไม่รู้จะไปไหนครับเราก็เลยมาทำ อี พี ถัดไปต่อจากนั้นก็คือ มาดูกันครับว่า ที่ผมมีเวลา หมายแปดโมงเช้าแล้วแล้วเราจะกลับประมาณพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงครับ ดูกันจะมีปลากินไหมแต่ว่าหน้าตู้เขากบค่อนข้างเยอะ ใช้ไว้โลกว่าๆครับห้าตัว ก็เหยื่อที่ผมใช้มากไม่มีอะไรครับนี่ เหยื่อครับแต่ก็ เหยื่อกันพวก ลำขนมปังไปเขียวมะขิดพอครับแค่นี้ครับ แล้วก็ปั้นเหยื่ออย่าเหนียวมากให้ร่วนครับ ผมขออนุญาตรีบลงเบ็ดก่อนเพราะว่าตอนนี้มันก็เวลาแปดโมงเช้าแล้ว ประมาณเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเลยเวลาปลากินครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ เลย ตอม ตอมแม่เป็นใคร ฮะ ติดทุ่นไง เอาเรือออกอย่างเดียว Nope. ลากเอาทุ่นน่ะ หลุดยัง เอาเรือออกอย่างเดียวติดทุ่น ช็อตลากเมื่อกี้ครับนาตุ๊กเขาเรือออกพอดีปลาที่สกลากติดทุ่นครับ ลากเข้าทุ่นนะ หลุดย่าง ฉลาดเนี่ยลากเข้าทุ่น สามโมงเช้าแล้วผมยังไม่ได้ตัวตัวเลยครับ เราตุ๊กกดไปหกแล้ว หลุดแล้วก็งัดเลย
ขึ้นฝั่งดีกว่า ไม่ถนัด
งัดเลยเดี๋ยวมันเข้าทุ่นอีกงัดมาออกก่อน
ออกแล้ว
จะวิ่งเข้าต่อแล้วนะ
เข้าต่อเลย
ตัววันนี้ก็ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่โลกว่าครับ ไซส์ใหญ่ยังไม่กิน ไอพันแล้วอยู่ของขวาแล้ว มันสเกมานี่ไงมันถึงพันนี่ไง โอ้มันหามปลาหาม ปลาหาม ปลาหามไซโลกว่านะครับ
ปอนไปกินเบ็ดเบ็ด
หย่อนนะ
หย่อนหย่อนเราปลาตะเพียนนั่นน่ะ
นี่ยิบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโดนเชื่อมเหรอ มาแล้วครับกว่าจะกินตัวแรกรอไปสามโมงครึ่ง
Two hours later.
ตัวนี้เหรอ
ฮะ
ไอตัวนี้เหรอ
นี่ไอตัวเนี้ยสามโมงครึ่ง
เนี่ยตัวนี้
นะอ่านั่นแหละแบทเบดเนี่ย
มันผูกยังไง
ผูกอยู่ตรงข้างบน
เนี่ย
อ่านั่นแหละตรงนั้นตรงยังไงโดนแบทเบดอะ ผิวน้ำอะ เหยียดผิวน้ำอย่างเงี้ยโดน เพราะว่าผิวน้ำมันดีกว่า เปลี่ยนตัวดีไว้ฮะ เพียดเลยวะไม่สู้ดีจังวะ เปลี่ยนตัวดีวะ หลุดนะหลุดนะ จบแล้วจบแล้วครับนาย แล้วเพีย มาแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไฟเริ่มโล
มันยอดมาก
โอ้ตัวดีมากครับ มา ยอด อันหนึ่งเช้านี้
A few moments later.
หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว จังเลย มาแล้วครับตัวที่สองผม แล้วร่วมสามโลนะครับตัวนี้ ร่วมสามโลนะครับ ยอด นับสองครับกินตัวที่สองสิบโมงเช้าครับ นี่ครับ โอเค รอดแถวแล้วยี่สก มาดูกันว่าเป็นไงครับวันนี้ทั้งวัน แต่จริงๆปลายี่สกมันจะกินมาช่วงประมาณ ไม่เกินเที่ยงครับที่เนี่ยครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะกลับมาช่วงเที่ยงมาดูกันนะครับโอเค อ่า นะชัดเลยนะพูดชัดเลยนะ อืม อยู่แม่ตุ๊ก อยู่ไหม มาขอเล่นหน่อย จะเหงาเลยเอ้ยได้วัดเลย
ตะเพียนเนี่ย ตะเพียนชัวร์เลยเนี่ย
ตัวเนี้ยตัวดีไหมตัวดีดิ อ่าต้องอย่างนั้น ขึ้นมาครับ ย่าไปย่า น้ำมา เอ้มาแล้ว
Okay. Yeah.
สาม
เดี๋ยวหย่อนตึงหย่อนตึงเอาไม่ใช่นี่หว่า
ตัวที่สามครับตะเพียนไซส์เกือบโลครับ มาแย่ ตะเพียนสวยเลยครับที่นี่ สุดยอด สิบโมงครึ่งครับผม นี่ครับ ครับ
เลยไม่กี่กิโลเองอยู่ห้วยคดเนี่ย
นาตุ๊กเผาปลา
เรา
บล็อกชะโดน้อยให้เรากินนะครับตอนนี้เวลาบ่ายสามเอ้ยบ่ายสี่โมงเย็นแล้วครับพอดีผมไป
มาประชุมความลับกันหนูหน่อย มาเลยเด็กเขามากัน
รับแม่เพิ่งกลับมา
ได้ตรงนี้เรียน
มาประชุมความลับกันหนูหน่อย
เมื่อเช้านี้ได้ผมได้สามตัวครับนาตุ๊กกดไปหกหรือเจ็ดตัวนะครับ
แปด
แต่ถ่ายรูปให้ดูว่าเปิดกล้องได้ไหมน่ะ
แปดใช่ไหม แปดตัวนี่
วันนี้ได้ทั้งรวมอีกสี่
นี่ครับ
ก็นัดแล้วไม่มา
นี่ส้มตำหอยได้หอยเชอรี่นะฮะ ดัก มาจากที่ที่อ่างที่อ่างพี่หมายเนี่ยครับที่ที่ดักกุ้งนะครับ
ที่ที่ดักกุ้ง
ก็เดี๋ยวเราจะนอนหนึ่งคืนนะครับแล้วก็
มาหาหนูหน่
นอนหนึ่งคืนแล้วก็พรุ่งนี้เราจะกลับประมาณช่วงเที่ยงนะครับหรืออาจจะสักห้าโมงเช้านะครับ
ปลาที่ห้วยคด
มาเลยสิบกว่าโลเอง
บรรยากาศนะครับ นี่
แม่
ครับ ดีมากครับ
อยู่ห้วยคดเนี่ยมาเลยสิบกว่าโลเอง
เราดูกันว่าตอนเย็นจะกินอีกไหมครับถ้าเย็นไม่กินก็น่าจะต้องรอตอนเช้าเลย
มาเร็วมาเร็วปาร์ตี้รอ
สวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้ครับเมนู ปลา ยี่สกเผาเกลือเนาะนะตุ๊กนะ
ได้ครับ
รอบที่แล้วเราอะไรนะปลาปลาเผาเกลือเหมือนกันตอนนี้ก็เผาแล้ว
ยี่สิบขอเกลือครับ
เราเผาเกลือครับเรารู้เรียบแล้วเผาเกลืออร่อยมากครับผม
เช็คเกล็ด
เกล็ดก็เดี๋ยวไม่ออกครับเหมือนปลานิลนะครับผม
เดี๋ยวรื้อที่หลัง หรือตอนกิน
ครับ
เดี๋ยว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 สายบันเทิงก็จัดเป็นบันเทิงไป
โอเคครับ สุดยอดเลย นี่ครับเราก็ยัด โหระพาเราได้สูตรนี้มาจากใครครับ ตากล้อง
ที่เจ๊
ทีเจนะครับทีเจมาทำให้เรากินครับ
เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวไอ้
นี่ฮะไต่ตุ๊กนั่งย่างปลาให้เราเลยนะครับผม บรรยากาศครับสดๆย่าง นี่เสร็จแล้วครับผมปลาเผา
เปิดนะครับเปิดเปิด
นี่มาเปิดให้ครับนี่นี่นี่ปลาแล้วครับปลาเผาสุดยอด
โอ้แม่เบียร์ไม่พอนะ
เบียร์ไม่พอเดี๋ยวไปซื้อเองไม่ได้
โอ้โหสุดยอดเลยปลาเผานะครับ
ลงมาก่อน
ปลายี่สกแซ่บมากเลยนะครับ
ไอ้
นี
แม่งไอ้กูนู้นก็
่ยำครับ
ก็เอ้าเดี๋ยวเกิดเหตุนี้อีกแล้วกูเนี่ย
ลุลุลุงเกิดจะโดนด่า
โอ้โห
กระโตยเสนอยำหน่อยครับเสนอยำหน่อยนี่
เนี่ยกูเก็บเงินเก็บทองของกูมาเนี่ยทองเธอ
ยอด
เชฟเชฟ
กูเนี่ยกูก็ขายไปเรื่อย
เชฟครับมาจากวิหารนะครับนี่
เนี่ยโอ้โห ไอ้ตัวนั้นก็
ยอด
กวนใจกู
ยำ ยำยำกุ้งแห้งเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ยำเลยครับ
กวนใจ
นอ
ไม่ใช่ยำหมูยอ
โอ้ยตอนเนี้ยไม่บอลดีอะ
หมูยอ
นี่ไม่ใช่อันนี้เจ๊แมวคนละยำไม่ใช่
สี่ร้อยกระเช้าแบนนะแบนโหล
ยำเจ๊แบม
ก็จะเอาไปให้แกหลายที่ให้ปีใหม่เนี่ยยังไม่ได้
เจ๊แบมคนละยำไม่รู้
เจ๊
โอน
ว่าแต่แบมบอก
แบม
เข้าไปด้วยกัน
คนละยำ
ก็เลยยำ
แข่งกับเจ๊เบียร์นะ
ปีใหม่แกสักหน่อยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว
สุดยอดครับยำน่ากินมากเลยครับผม
เออ
โอ้
หลานสาวสุดที่รักยำให้กิน
ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นนะครับเราก็กางเต็นท์กัน แล้วก็ตอนนี้มันหกโมงเย็นแล้วครับก็พระอาทิตย์แสงสุดท้ายก็กำลังจะตกลงแล้วนะครับผมอ่าตกลงแล้วครับไม่ใช่กำลังตกลง แล้วก็กางเต็นท์กันนะครับ ก็วันนี้ผมได้ปลาสามตัวเองครับ ยี่สกหนึ่งตะเพียนไซส์โลสองตัวนะตุ๊กได้แปดตัวครับผม ก็เนี่ย เด็กๆน้อยๆก็กางเต็นท์กันนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็นั่ง คุยกัน ชิวๆสังสรรค์กันครับก็มีเต็นท์ จุดกางเต็นท์ของแท้ครับผมนี่นี่สี่เต็นท์ครับ สี่เต็นท์นะครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ จุดกางเต็นท์จุดกางเต็นท์จุดกางเต็นท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ของจริงครับ นี่มีต้มยำด้วยสุดยอดเลยดูแน่
อ
ยำยำ
มึงมีแม่ยายขี้เมาเออ
กินมา ไม่เป็นไรแม่มีความสุขมีความสุขเนี่ยอ่าสุดยอดเลยครับ
อ่าชีวิตแม่ยายเนี่ยเสเพเพิ่งเนี่ย
อ่า นี่ครับ ก็บรรยากาศเล่นรอบกองไฟนะครับใกล้สองสามทุ่มแล้ว นี่ ว่าไงเด็กๆมันไหมเด็กๆมันมากมาก
มันมากเลย มากกว่า
แม่จะเอาหลานมา
ซูรูมาจิกา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่า
มันยอดมาก
เดี๋ยวพี่ดูเรื่องเอ้ย
มา
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ดูเรื่องที่พัก นะสรุปเดี๋ยวพี่ดูเรื่องที่พักหนึ่ง
นี่ฮะบรรยากาศนะครับ
ใครกางเต็นท์ปิดไฟจะนอนเด็กไม่นอนบนห้อง
นี่ เราไฟที่อินเวอร์เตอร์นะครับอยู่ได้สี่ห้าชั่วโมงยังไม่หมดเลยครับผม พันวัตต์ก็จบแล้วครับสุดยอด บรรยากาศได้กลางคืนนะครับผม
ถูก
ก็เดี๋ยวสักชั่วโมงเราก็จะกลับเข้านอนแล้วครับแล้วก็รอปลาช่วงตีห้าครึ่งหรือหกโมงเช้านะครับ ดูกันเป็นไงบ้างนะ
ก็กินกุ้งเต้น
นี่ หนาวมากๆหกโมงครึ่งครับยังไม่แจ้งเลยฟ้า ทุกคนก็ยังไม่ตื่นกันเลยนะ นี่ครับ เราจะตั้งกล้องไว้ ตอนนี้หกโมงครึ่งครับ น่าเช้านี้น่าจะมีปลาเข้ามาลากอีกครับ ตั้งกล้องไว้นะครับผม ครับอรุณสวัสดิ์นะครับ ทุกท่านนะครับ ยามเช้า ตุ๊กตากิน วัดอะ
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
กดเบาๆปลาอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเปลี่ยนมั้งผมว่า
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย
รอ บ้าไปแล้ว ไม่โปรมือตกตังค์ โอ้ โอ้โห big size โอ้ สุดยอด
พันติ้งไง
เฮโล ยามเช้า สุดติ่งกระดิ่งแมวเลย วันนี้ ผลงานนะตุ๊กครับนะตุ๊กครับ
ครับผม
สุดยอด ไม่ เอาแล้วไปลาก มาขอเล่นหน่อย โอ้ย อยู่ยาเล่นดูนี่ต่อ
ข้อมสายข้อมสาย เข้ามาเนี่ย เฮ้ยถ่ายรูปก่อนต้นต้น มาใต้มาใต้มาใต้
เอาครับพี่ยะ ยะจับตัวนี้ง่ายง่ายกว่า แล้วงัดงัดงัดเยอะๆครับพี่ยะน่านั่นแหละสุดยอดเลยครับ แล้ว
บอกแล้วถ้าเวลากนี่หาเลยนะ
เวลาหาจริง เออ อยู่ ครับดูงัดเลยครับตัวใหญ่พี่ยะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เบลล่าหาเลยครับนี่ ยะงัดมาแล้วครับ
ทำเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
วิ่งยาว งัดมาเลยครับ
ตัววิ่งนะกดไฟยัง
ยังยังครับ พี่พี่ยะงัดเลยครับนั่นแหละครับโอ้สุดยอด งัดให้ลอยเลย มาลอยมาแล้ว มันมาในเช้าเลยครับ เอ้ยต่อปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุดแล้วหลุดแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วเย้โห สุดยอด โอเคครับ ครับสองตัวเลยสองตัวถือสองตัวด้วยครับ
ตัวเลยสองตัวโชว์สองตัวโชว์
เอ้ โอ้เวลาฮาเลยครับ
ตก ตกก็ต้องพยันอ่ะ ออกไหม
เช้านี้แต้มที่ห้ามาแล้วครับ
ตอนเช้านะตอนบ่ายนอน
ว้าหลุดเลย หลุดเลย ปลาหลุด โอ้ใหญ่
วัวกินนมกล่อง
เฮ้ย
ปลาหนีเลย
ปลาหลุดเลย
ทำไมโยนทำไมฮะ เด็กเด็ก
จ่ายแล้ว
ไป เล่น ขาจะขายเอาไม้ออก ออกดิเอาไม้ออก เอาวางเอานี่เอาเอาเอาไม้มาใส่กองไฟ
อุ้ยไม่มาลากตรงนี้เลย มาลากตรงคนอยู่
ลากผิดที่แล้ว
ลากผิดที่มาแล้ว
ลากผิดที่แล้ว
มันลากตรงนี้เลยมันขึ้นมาดี เออ ลากผิดที่เลย เออ
ไหนหลุดนะ
ไหนอุตส่าห์กิน
มาเรื่อยๆถ้าหลุดจะเงียบเลย
โอเค เดี๋ยว ต่อในช่องเนี้ย นะ ต่อในช่องเนี้ย เออมาแล้ว
Okay. Yeah.
เรา คราวนี้แต่เราได้กี่ตัวนะห้าตัวหลุดไปหนึ่ง เมื่อวานสามตัวครับผม อ่ายี่สกเทศ
เอาไหว้สิครับ
เออบายดีครับ
ไหว้ครับ
ยี่สกเทศไซส์ประมาณรวมๆสองโลครับ ไซส์กำลังแว้น เมื่อกี้กำลังล้างจานเลย แม่ลากต่อหน้ากล้องเลยครับ
ลากผิดที่ก็ตาย
ครับผม มาแล้วใส่ไก่ตุ๊กรับรองไม่แห้วครับรับเพียงแต่ว่าจะกินน้อยกินมากเท่านั้นเนาะ
ช่วงนี้อากาศหนาวครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ใช่
ปลาก็ดูแลสุขภาพครับ
ครับ เด็กบ้างไม่เด็กบ้าง
ปลาที่นี่ไฮโซนะครับไม่ชอบแดดครับ
ผู้ชอบแดด
กินเบ็ดปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดนู่นของน้าเขานู่นของน้าเขานู่น
โน่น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 
ไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยเลย
หย่อนแล้วไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย
อยู่ปะ
หย่อนเลย
หมุนเข้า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 เลย ค่อยๆหมุนเข้า ลอกมันไม่ค่อยนั่นดีแล้วกันเนี้ย
ลองดูนะ ผมว่าละแล้วมั้งเนี่ย
ละปะ
อยู่
ไม่หักลักไม่หักลัก
มีศกมั้งครับผม งัดอย่างเดียว
งัดเลยงัดเลยงัดเลย งัดเลยมางี้มาเอามางี้เอามาทางขวาเอามาทางขวาเอามาทางขวาลงเตะ ตะเพียนตะเพียนตะเพียน มาเลย
มาแล้ว โอ้ เพียน ใหญ่ครับผม แล้วโอเค ครับนี่ครับ ตอนนี้สมควรเวลานะครับห้าโมงเช้าแล้วปลาไม่กินเลยตอนเช้าเพราะว่าอากาศหนาวมาเปลี่ยนครับผม ก็นี่มาดูปลารวมครับ ก็เมื่อเช้าผมกดไปห้าได้สี่ตัวแล้วตุ๊กกด
สาม
สามได้สามตัวครับไม่หลุดเลยดูครับดูตากล้องรบกวนซูมหน่อยครับนี่
เข้าบ่อตาครับ
เข้าบ่อตาครับนี่ครับ
เข้าบ่อตานะครับ
ครับ
ดูตะเพียนครับดูตะเพียน
ตะเพียนไซส์ให้ตุ๊กหยิบตะเพียนดูครับ
ครับไซส์ตะเพียน
ไซส์ไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ ไซส์เล็กๆไม่ใช่เล็กเลยตัวไซส์ขนาดนี้หมดเลยครับ ครับก็ นี่ครับนี่นี่พี่ยะด้วยครับพี่ชายมาแล้วช่วยยกด้วยครับ ครับสุดยอดเลย นี่
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ
ก็ ทุกคนเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับแล้วก็ฝากติดตาม YouTube แล้วก็ฝากติดตามกลุ่มเพื่อนนักตกปลาแห่งชาติด้วยครับโอเคที่ที่ไหนเราไป ที่ไหนเดี๋ยวรับชมต่อนะครับนี่ครับ
นี่ปลา
กลัวครับ
ปลาสดๆจากบึงนี้นะ
จากบึงนี้นะครับนี่
เนื้อหวานหวาน
โอเคครับนี่ดูบรรยากาศดูแม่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 ทักทายหน่อย ไม่เอาละ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป ขอ ครับนี่เราก็กลับกันแล้วนะครับผม กลับกันแล้ว มีพญานาคที่เราพามา กลับมาแล้ว ดูป้าย ยานะครับ หัวหน้าใจดีมากครับหัวหน้าสุดยอดหัวหน้า ปลอดภัย ย่านทางไม่พ้นที่ผมไปพักพักตรงนู้นนะครับ เห็นไหมเอ่ยเต็นท์สีชมพูครับ เต็นท์สีชมพูมาดูนะครับตรงนี้ตากล้องครับ ไปตรงนู้นครับ แล้วที่นี่เขาก็ดีนะเขามีแพเพื่อใครสนใจเรื่องแพ อุทยานห้วยคตเขาพักฟรีด้วยนะครับแต่ก็ต้องไปติดต่อขออนุญาตหัวหน้าอุทยานก่อนนะครับดูแพที่พักครับตกปลาได้ครับแพเห็นไหมไกลๆ แพไกลๆนะเห็นไหมครับ แพมีต้องแพมงจ่าแล้วก็แพ แพสังสรรค์สันทนาการครับโอเคครับคลิปนี้แล้วก็ไม่มีมากก็ฝากฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ